สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ คลิปนี้ ก็จะมาลงลาวพัฒนานะครับ เป็นชุดสรุปก่อนออกงวดวันพุธที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ หลังจากที่ลาวพัฒนาลงไปให้แล้วนะครับ สูตรหลักสูตรเดียว นะครับ วันพุธนี้ลงสูตรเดียว นะครับ ประกบคู่แล้วได้ สิบสอง ตัว นะครับ สิบสอง ตัวตรงหรือเปล่านะครับ สิบสอง ตัวตรงนะครับ เน้นบน ผมจะเน้นบนแล้วก็เน้นตรงนะครับ เหมือนกับงวดที่ผ่านมา จับแล้วพยายามจับให้มันตรงไว้ก่อนนะครับ มันได้หนึ่งศูนย์แต่ตัวเน้น ตัวเจาะไม่เข้า เจาะไม่เข้า หลักร้อยก็เข้าอยู่นะ หลักร้อยเข้า ถ้าจับหมดมันก็จะเยอะไปนะ แต่ว่าก็จับเฉพาะตัวที่มันเด่น ตัวที่จะถอดออกมานะครับ วันนี้ก็จะเอาแนวทางเดียวกันนี่แหละมาให้ เอฟ ซี นะครับ ตัวเลขมีชุดเดียวแค่นี้นะครับ สิบสอง ตัว ผมก็พยายามเน้นให้มันตรงนะครับ ตรงหลักนะครับ ตรงหลัก วันนี้ก็จะมาถอดออกมาจากนี้ตัวไหนเด่นที่สุดนะครับ จะย้ำที่สุดนะครับ เป็นตัวสรุปนะครับ เป็นตัวสรุปให้ เอฟ ซี เป็นตัวสรุปให้ ตัวที่สรุปมันก็มีสูตรมาเทียบนะครับ มีสูตรมาเทียบ เป็นสูตร เป็นสูตรนี้นะ เป็นสูตรนี้ มองเห็นไหม สีน้ำเงิน สีฝั่งน้ำเงินมันไม่ค่อยชัดอ่ะ ก็จะเขียนเฉพาะ ตัวที่เราจะเอานี่แหละนะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง คำนวณอย่างไรนะครับคำนวณตัวนี้ก่อน ฝั่งที่เป็นหลักสิบบน หลักสิบตัวนี้เป็นสูตรใหม่เลยนะครับ หลักสูตรสูตรใหม่เลยจับมาใหม่ เริ่มเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก งวด นะครับ หวังว่ามันคงไม่วายก่อนนะครับ มันจะเดินต่อให้ นะครับ บางสูตรเอามามาเดินแปดงวดเก้างวดสิบงวดแบบเสร็จพอเอามาจับลงมันวายคือมันไม่มาต่อ นะครับ อันนี้ก็ เอาหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นบวกสองนะครับ หลักหมื่นบวกสองได้แปดใช่ไหมหกบวกสองได้แปด แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง หนึ่งบวกสองได้สามนะครับ สองบวกสองบวกสองเป็นสี่ นับไปเลยเอาห้าตัวนะครับ เจ็ดบวกสองเป็นเก้า หนึ่งบวกสองเป็นสาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้าบวกสองเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่า และ วัน พุธนี้นะครับศูนย์บวกสองก็เป็นสอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้คือหลักสิบ นะครับ ทีนี้หลักหน่วย หลักหน่วยผมเอาหลัก เอาอะไรนี่ เอาหลักอ่า เอา หลักร้อยลบหนึ่งแต้ม ก่อน แล้วก็ค่อยเดินไป อีกสามนะครับ เอาห้าตัว นะครับ หลักร้อยเอาวางไว้ แล้วก็ลบหนึ่ง บวกไปอีกสามนะครับ ก็เข้ามาหนึ่ง สองดูดีหงุดหลุดได้ไปนะครับ แล้วเข้ามาหนึ่ง สอง สาม นะเข้ามาสาม เข้ามาสาม น่าจะมาต่อได้อยู่ตัวนี้นะครับ เจ็ดวันนี้ก็จะได้แปดลบหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งอ่า ก็พอเอาตัวนี้มาจับนะครับมาจับ มันก็จะได้เด่นที่สอง สาม สี่ สอง สาม สี่นี่คือหลักสิบนะ หลักสิบที่เด่น ก็คือสอง สาม สี่ ไม่ถึงเจ็ดแต่ก็ระวังนะครับเพราะตัวเจ็ดเป็นตัวแปร ตัวแปรคือยังไงนะครับมันไม่มีในหลักสิบก็จริง แต่หลัก หน่วยมันมีสองที่เป็นตรงหลักสิบอยู่ก็ต้องกลับทางเป็นสอง เจ็ดอย่างนี้นะครับต้องกลับทางเอา ทีนี้ หลักหน่วยมัน ชนอะไรหลักหน่วยชนศูนย์กับหนึ่ง หลักหน่วยจะชนที่ศูนย์ กับหนึ่งอ่า อย่างที่ผมวาง คลิปแรกวางสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองเป็นตัวเด่น และตัวรองสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสองก็ขีดไว้ นะครับพอมีสูตรมาให้ดูแล้วล่ะในคลิปแรกนะครับให้ดูแล้วในคลิปแรก สูตรที่มันชนสูตรที่มันชนกันนะครับอันนี้ชนศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สองชนกันเลยอันนี้สี่ ห้า หก สาม สี่ ห้าก็ตัวนี้ก็สี่ ห้า ห้าไม่มีเหลือแต่สี่ตัวเดียวส่วนตัวนี้ชน ชนหน่วยที่ศูนย์กับหนึ่งเก็บสองมันก็ชนอยู่นี้ ก็เป็นได้ว่าสองก็มาก็มาหลักสิบได้เหมือนกัน มาหลักหน่วยได้เหมือนกันนะครับ สองก็มาสิบหน่วยได้เหมือนกัน เผื่อว่าสูตรมีสูตรหลุดสักสูตรหลักสิบ อ่าที่บนตรงชุดนี้มันหลุดเผื่อว่าสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดนะครับ อันนี้เข้าสองอันนี้เข้าหนึ่งก็ได้หรือจะสอง สองนี่ก็ได้นะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งหมดฉะนั้นตัวสรุปผมก็จะเอา นี่แหละนะครับ สองศูนย์ สองหนึ่ง สามศูนย์ สามหนึ่ง สี่ศูนย์ สี่หนึ่งพอนะครับ ตัวสรุปออกมานะครับก็จะได้ สองศูนย์ สองหนึ่ง สามศูนย์ สามหนึ่ง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง และก็กัน สองเจ็ด กันสองเจ็ด หรือไม่กันแล้วแหละก็วางไว้นี้นะครับแต่ว่าตัวเด่นจริงๆก็คือหกตัวสองศูนย์ สองหนึ่ง สามศูนย์ สามหนึ่ง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ที่เด่นๆออกมานะครับที่เด่นๆออกมา ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สองก็เด่น สี่ก็เด่นนะหลักสิบนะ ศูนย์ก็เด่นสี่ก็เด่นอ่ะสองก็เด่นสี่ก็เด่น นะครับนี่สอง แต่ตัววางจริงๆก็วางสี่ ศูนย์กับสี่ หนึ่งไว้เหมือนเดิมนะครับ ตัววางไว้ให้ ตัววางไว้ให้ชน ถ้ามันมาแบบ perfect เลยคือชนทุกสูตรที่มาที่ชนกันก็จะออกสี่ ศูนย์กับสี่ หนึ่ง นะครับ ถ้า สูตรนี้ สูตรนี้ชอบมาหลังๆมา นี่หนึ่ง สอง สามมาสองตัวนะครับมาหนึ่งกับสาม แต่ไปบนไปล่างเก้าศูนย์หนึ่ง มาหนึ่งกับศูนย์มาบนเลยวันนี้ศูนย์ หนึ่ง สองมาชนนี้ด้วยก็ไม่แน่ นะครับ ก็ไม่แน่ ว่า สองศูนย์สองหนึ่ง สองศูนย์สองหนึ่ง ก็น่าสนใจ ก็จะวางมาสี่ตัวให้นะครับวางเป็นตัวเด่นๆมาสี่ตัว ตัวถอดออกมาตัวสรุปนะครับตัวสรุปถอดออกมา จากชุดเต็มสิบสองตัวสิบสองชุด ถอดออกมา เหลือเจ็ด นะครับแต่เน้นไปสี่นะครับเน้นไปสี่ทีนี้เน้นแล้วหลักร้อยเราเอาหลักร้อยเรา หลักร้อยเรานะครับหลักร้อย สูตรที่ผ่านมามันเข้าอยู่นะครับมันเข้าอยู่ ได้แปดอยู่วันนี้สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ หลักร้อย หลักร้อยเขียนให้ฝั่งนี้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็จะนำมาจับในสี่ตัวนี้ให้นะครับ ก็จะได้สี่ สอง ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ หก สอง ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง หก สอง หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง อ่าทีนี้ ไปดูอีกสูตร ที่จะมาตัดสักสูตรสิ ร้อยบวกสามร้อยบวกสาม แปดบวกสามก็จะเป็นหนึ่งกับสองก็หนึ่งเด่นหนึ่งคือเก่า เด่นหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะหนึ่งเหมือนเดิมทีนี้ หลักร้อยหลักร้อยตัวที่มันจะเด่น หลักร้อยตัวที่มันจะเด่นเอาสูตรเก่ามาตัดลองดูสิ หมื่นคือศูนย์ ศูนย์ ห้าได้ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด แปด ชนสี่ตัว ห้า หก เจ็ด แปด ชนนะครับชนสี่ตัวเลย ที่ห้า หก เจ็ด แปดในหลักร้อย ห้า หก เจ็ด แปด ห้า หก เจ็ด แปด ถ้าเรา จะไปดู หลักร้อย พันเป็น พันเป็นหน่วยพันเป็นสิบอ่ะไปดูสิ พันเจ็ดหนึ่งสามขี้ขี้ คู่คู่ห้าไม่เข้าหนึ่งหนึ่งเข้าห้าแปดไม่เข้าโอ้ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้ อ้าว ก็เอาอะไรดี เอาแสนหรือเปล่า จะตัดให้มันน้อยลง อ่ะเหลือห้าหกเจ็ดแปด นี่แหละนะครับห้าหกเจ็ดแปด ถ้าแปดแล้วแต่ก่อนมันมาห้าเอาเอาห้าเด่นกว่า ห้า ถ้า มันเป็นเลขคู่คู่คู่ ออกเป็นเลขคู่ ก็มีสิทธิ์มีโอกาสเป็นคี่ได้อะเป็นคี่ตัวหนึ่ง เป็น เป็นคู่ สองศูนย์เป็นคู่ ก็มีโอกาสอ่ะเป็นคู่คี่ ก็ห้านี่แหละนะครับเอาห้า เจาะให้ห้า ห้า อ่ะโอเคห้าตัวเดียวก่อนเจาะออกมาตัวเดียวที่หลักร้อยนะครับอ่ะ มีตัวอื่นอีกไหมดูแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อจะได้สมบูรณ์ เพื่อจะได้สมบูรณ์ตัวที่จะถ้าจะเอาแค่คู่เดียวนะครับสองศูนย์ สามศูนย์หนึ่ง สองศูนย์ แต่อีกสูตรหนึ่งมันมีมันมีสูตรไหนอีก สูตรเยอะอยู่นะ เดี๋ยวผมหาดูก่อน เพื่อ อ๋อแสนแสนศูนย์กับหนึ่งอ่าศูนย์กับหนึ่งศูนย์กับหนึ่งเด่นศูนย์กับหนึ่งอ่ะศูนย์กับหนึ่งนี่แหละเอาเป็นหน่วยศูนย์กับหนึ่ง โอเคนะครับน่าจะลงตัว น่าจะลงตัว ชุดนี้แหละนะครับชุดนี้แหละสรุปแล้ว ก็ สองศูนย์สองหนึ่งสามศูนย์ สามนี่เบาอยู่นะสาม สามมีสูตรเดียวแต่ก็สูตรเดียวก็ออกได้สี่ศูนย์สี่หนึ่ง นะครับสี่ศูนย์สี่หนึ่ง แต่สองเจ็ด สองเจ็ดถ้าเอาสูตรนี้มา ถ้าเอาสูตรในหน้านี้มานะครับมันไม่มีเจ็ดนะสูตรสี่สูตรนี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก สาม สี่ ห้ามันไม่มีเจ็ดก็อาจจะไม่เน้นก็ได้นะครับผมเขียนไว้แล้วก็ไม่เป็นไรไม่เน้นก็ได้ นะครับ ไม่เน้นก็ได้ แต่คิดว่ามันมานี่แหละนะครับคู่นี้แหละนะครับศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ สี่จากนี้มานะครับห้านี่ก็ระวังเป็นร้อยไงทีนี้ตัวตัวเด่นห้ามันมันมีชนกันอยู่นี้นะครับห้าก็เลยระวังเป็นร้อยนะครับ ห้ากับหกอีกตัวหนึ่งถ้าเป็นร้อยนะ ก็ใกล้ๆกันนี่แหละห้ากับหกเป็นร้อย นะครับห้ามันชนอยู่นี้นะครับอ่ะโอเคทุกตัวมีที่มาที่ไปมีที่ชนนะครับก็คงจะ ฝากไว้เท่านี้นะครับวันพุธนะครับหวังว่ามันจะมาให้เราเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเหมือนวัน จันทร์ในสูตรคู่นี้นะครับนี่ จับมา ครั้งที่สองก็เข้านะครับครั้งที่หนึ่ง มันมันเข้า แต่ว่าไม่เข้าไม่ได้ตังค์เข้าทั้งสองสูตรนะครับวันนี้ก็วันจันทร์เข้า วันพุธนี้ก็อยากให้เข้าเหมือนเดิมนะครับให้เข้าเหมือนเดิม มันจะเป็นตังค์ให้เรานะครับเข้ามาคู่หนึ่งก็ยังดีนะครับ สูตรเต็มนี้นะครับสูตรเต็มสูตรเต็มดูสูตรนี้นะครับสิบสองตัวถ้าสิบสองตัวเต็มๆเลยเน้นตรงนะครับเน้นตรงบนนะครับเน้นบนตรงนะครับ เน้นบนตรง ถ้าแค่จะจิ้ม ลุ้นเฉยๆก็เอาแค่สี่ตัว สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง นะครับ ครับก็คลิปนี้ก็คงจะ ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอท่านผู้ชมโชคดีครับสวัสดีครับ